หลังจากที่เราถัก ความยาวตัวเสื้อได้ตามขนาดต้องการเสร็จแล้วนะคะ เราจะถักลายชุดสุดท้าย แล้วเราก็จะ bind off โดยการเย็บ จุดที่ bind off ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ สวัสดีค่ะ พี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเสื้อรหัส MF185 เสื้อ Knitting Summer ถักจากคอขยายลายนะคะ EP นี้จะเป็น EP 8 หลังจากที่เราถักจนได้ความยาวของตัวเสื้อตามต้องการนะคะ ลายริมตรงนี้เราถักตามผังลาย เริ่มตั้งแต่แถวที่ 63 นะคะ ยาวขึ้นมาจน สุดลายที่แถว 72 หลังจากนั้นเราก็จะถักด้วยลายนิดวนขึ้นมา 6 แถวนะคะ เพื่อจะจบงานตรงที่เป็นชายเสื้อโดยการพับเย็บ เราจะใช้ไหมตัวนี้นะคะ วนรอบ 2 รอบครึ่ง แล้วเราก็จะใช้เข็มปัก cross stitch นะคะ ในการที่จะ bind off เราจะเริ่มจุดที่มีการเชื่อมต่อโดยที่ถักลายนิดก่อนลายแรกนะคะ พอเราถักห่วงนี้นะ เป็นห่วงนิดเสร็จแล้วนะ เราจะเริ่มปลดห่วงค่ะ ปลดห่วงโดยการที่พับเย็บขอบนะคะ เส้นมันจะยาวนะ เพราะฉะนั้นเราต้องประคองไหมให้ดีค่ะ ข้ามมาฝั่งนี้ พอข้ามมาเสร็จแล้วนะคะ มันจะเอาหัวเข็มเนี่ยมาปลดห่วงตัวนี้ออกมา ปลดห่วงที่หนึ่ง ต่อไปนะ เราจะปลดจากไม้ที่อยู่ด้านซ้ายนะคะ พับขึ้นมา พอเราพับขึ้นมาเสร็จแล้วนะคะ มันจะขึ้นข้างบนก่อนนะ ขึ้นไปห่วงข้างบน แทงขึ้นค่ะ แทงขึ้นแล้วก็ข้ามมา แล้วเราก็จะปลด พอปลดเสร็จแล้วนะ มันจะขึ้นไปที่ห่วงเดิม เอามือกดตรงนี้ไว้นะ ไม่ให้หลุด แล้วข้ามมา ปลดออก พอปลดเสร็จแล้วขึ้นห่วงเดิม แต่ตอนนี้ก็ข้าม พอข้ามตอนที่มันจะลงมานะคะ มันจะมาปลดห่วงนี้ พอปลดห่วงนี้มันจะขึ้นห่วงเดิม ค่อยๆปลดอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ขึ้นห่วงเดิมเสร็จแล้วก็ข้ามมา ข้ามแล้วก็ลงมาปลดนะคะ ปลดแล้วก็ขึ้น ไปห่วงเดิม ให้เราระวังตัวเส้นไหมค่ะ เพราะว่าเส้นมันจะยาว เราจะใช้เส้นเดียวก็ได้นะคะ ของพี่เมย์ใช้เป็น2เส้นไปเลย ข้ามมา แล้วก็ปลด พอปลดเสร็จแล้วก็ขึ้นที่เดิม แล้วก็ข้าม ปลดห่วงออก ปลดห่วงออกแทงขึ้นที่เดิม มันจะปลดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แนวที่เราปลดก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ถ้าเราจะใช้เป็นเส้นเดียวเราก็ตัดเลยนะ ตัดไอ้ไหมตัวนี้ ใช้เส้นเดียวก็ได้นะคะ ตอนที่เราปลดห่วงนะคะ เราอย่าลืมล็อกมาที่ตัวนี้ ถ้าเราไม่ล็อกนะ จุดที่เราพับขึ้นมามันจะเคลื่อน แบบนี้ค่ะ มันจะเคลื่อนที่ ถ้าเราต้องการให้มันอยู่กับที่แบบนี้นะ วิธีล็อก เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ อันนี้เราปลดนะ ตอนที่เราปลด เราจะต้องขึ้นไปที่ห่วงเดิม แทงขึ้นนะ พอขึ้นเสร็จแล้วเราก็ข้าม ตรงช่วงจังหวะการข้ามเนี่ยค่ะ เราต้องลงมาที่ห่วงที่เราปลด ตัวนี้เป็นการล็อก ไม่ให้มันเคลื่อน แบบนี้นะ มันจะล็อก แล้วเราค่อยมาปลด พอปลดเสร็จแล้วก็ขึ้นที่เดิม จังหวะที่หนึ่ง ถ้ามันติดนะ เนี่ย เราจะต้องปลดออก ถ้าไหมมันยาวๆ มันจะติดได้นะคะ พอแทงขึ้นเสร็จแล้วมันจะข้าม ตอนช่วงจังหวะการข้ามนะคะ มันจะแทงลง แทงลง เราก็มาล็อกตัวนี้ คลี่ออก นี่ค่ะ มันจะ3จังหวะ แล้วมันก็เริ่มใหม่ จังหวะที่1ปลด ปลดแล้วก็ขึ้นเดิม จังหวะที่2ข้าม จังหวะที่3คลี่ออก ถักวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ คลี่ออกครึ่งเดียวนะคะ ตอนนี้พี่เมย์เปลี่ยนเป็นเส้นเดียว มันจะได้ไม่ติดกันยุ่งเหยิง ปลด ขึ้น ข้าม นิ้วตรงนี้มันจะกดตัวนี้ไว้ไม่ให้หลุด คลี่ออก คลี่ออกดึงขึ้นนะคะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือตัวเนี้ย ถ้าไหมที่เราถักมันยาวนะ นี่ค่ะ ตรงนี้มันจะล็อกอยู่กับที่ เราก็จะปลดมาเรื่อยๆนะคะ จนลายตรงนี้มันมาชนกับจุดที่เริ่มต้น เวลาปลดมันก็จะมี3ขั้นตอนเหมือนเดิมตลอดเลยนะ เราอย่าลืมคลี่ตรงนี้ออก อันนี้ขั้นตอนที่1 ขั้นตอนที่2มันจะโยง ขั้นตอนที่3คลี่ แล้วมันก็จะวนมาแบบนี้ค่ะ ตอนที่ดึงเอาแรงมือพอดีพอดีไม่ตึงไม่หย่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมล็อก ล็อกก็โดยการคลี่ลายตัวนี้ออก ถ้าเราไม่ล็อกมันจะเลื่อน ถ้าเราล็อกมันจะอยู่กับที่ EP ต่อไปเราจะถักแขนเสื้อนะคะ EP นี้ EP 8 EP 9 จะถักแขนเสื้อค่ะ เสื้อตัวนี้จะมีทั้งหมด 11 EP นะคะ คลิปที่พี่เมย์ทำเป็นคลิปตัดต่อนะ ตรงไหนไวไปกดหยุดดูไม่ทันกดย้อนค่ะ ดูให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยลงมือถักนะ แล้วก็เวลาดูคลิปแนะนำให้ดูเป็น playlist นะคะ ดูเป็น playlist คุณจะเห็นข้อมูลอย่างครบถ้วนค่ะ playlist ก็จะมีเขียนไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิป ช่องทางติดต่อติดตามก็อยู่ใต้คลิปเช่นกันนะคะ ปลดมาเรื่อยๆจนถึงห่วงสุดท้าย ห่วงสุดท้าย มันก็จะโยงไปหาห่วงแรก แล้วเราก็จะคลี่ออก ตอนนี้มันชนลาย แล้วเราก็จะล็อกนะคะ เก็บซ่อนปลายย้อนกลับมา ให้ปลายไหมมันอยู่ตรงข้างในที่เราพับ ชายเสื้อที่เราเย็บก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้เป็นด้านในนะคะ เวลาเราโชว์เราโชว์ด้านนี้ รายละเอียดของเสื้อตัวนี้อ่านได้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ค่ะ คุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง YouTube Mathineehandmade นะคะ เดือนละ 50 บาทเป็นการสนับสนุนรายเดือนค่ะ คุณจะสามารถชมคลิปวิดีโอใหม่ๆได้ก่อนใคร หรือจะให้รางวัลพี่เมย์โดยการกดที่ปุ่ม Super Thanks ก็ได้นะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ